เอาเอากับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้อง
เอามาไม้เร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถึงเวลาเกมใหม่นะครับเพื่อนๆของค่าย PGSLOT ก็คือเกม Legend of Perseus นะครับ เออ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลย แบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับ ภาพสวยเลยทีเดียว อ่า ก็ทุนประมาณ สองพัน นะครับเพื่อนๆ ก็ก่อนที่ผมจะมาอ่าอัพให้พวกมึงดูเนี่ย เคยลองแล้วนะ ไปอ่านกฎแล้วนะครับ ขี้เกียจมาอ่านกฎในเกมนะครับ กฎก็แตกต่างจากเกมอื่นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะดูในคลิปกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไร ก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ เราสามารถเล่นตามได้ทันทีเลย ถือเป็นเรื่องดีมากๆ แต่หลักๆนะครับ จะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับ จากเดิมหกรอบกลายเป็นเจ็ดรอบเลย ตั้งแต่เช้ายันสามทุ่มเลย เออ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา ขอไปเทคนิค อ่า หา free game ก่อนนะ เพราะว่า free game นี้สี่ตัวนะครับเพื่อนๆ เมดูซ่าสี่ตัวเลย <coughs> นี่จริงตารางแคบๆนี่สามตัวน่าจะเหมาะแล้วนะ เออ นี่แม่งตั้งสี่ตัวเลยฮะเอ้ยเอาคิว เกมนี้ครับ signature นี่ตัวคูณ แล้วต้องให้ไหลด้วยนะ เออ ถ้ามาช็อตต่อช็อตไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยโหด เออ อ่านกฎแล้วก่อนจะมาเล่นให้พวกมึงดูนะครับ อืม ไหคูณสามนี่ต้องไหลต่อ ไหลไหม ไม่ไหลฮึบ ภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่คูณรวมกันคูณหกต่อเนื่อง นี่มันต้องต่อเนื่องแบบนี้ มาลองดูเอาธรรมดาสิบนะครับ ใช้เทคนิคของคนในกลุ่มก่อน อ่า ที่เคยลองกับมาจองหนึ่งสองแล้ววายเบริโต เผื่อมันใช้ดีนะกับเกมนี้ เออว่าเกมใหม่เลย อืม เมดูซ่าเริ่มล่อแล้วนะพวกมึง โอ้ยเงียบจัง bet สิบยังเงียบๆอยู่นะ เออ ดูดิ มันขาดทุนอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย ไหลไม่ค่อยสวยเลย J คูณห้าไหลไหม E นี่สองบาทห้าสิบโอ้โห Q คูณเก้าสิบแปดเออ ต้องแบบนี้ โอ้โห ขาด K ช่องสาม มา เพิ่ม bet หน่อยนะครับ รู้สึกว่า bet สิบจะเงียบๆนะ ไปสามสิบเลย ฮึบอืม อืมอะไรว่าเงินคูณห้าไหลไหมไหลหน่อยเอ๊นี่ตัวคูณรวมกันนะเออข้อดีเกมนี้นะครับเพื่อนๆตัวคูณเนี่ยโอกาสออกบ่อยมากๆแต่ต้องให้ไหลอ่า อืมหมวก เพอร์ซิอุส เคยดูหนังนะเออเพอร์ซิอุสเนี่ยก็เป็นตำนานของทางกรีกนะครับเพื่อนๆผู้พิชิตเมดูซ่าแล้วก็คาเคนนะครับเออ เป็นลูกครึ่งลูกคนนะครับลูกเสี้ยวเทพเจ้ากับมนุษย์เออตำนานยาวยาวนานเลยหนังนี่มันมากเลยเรื่องนี้โอ้ยคูณหก คิวยังไงเจ็ดสิบสอง เหลือพันห้าแล้วโอ้โหโอ้โหวายดอกนี้สวยยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ช็อตต่อเนื่องยังหาไม่ค่อยเจอนะเออ free game ก็ยังไม่ลุ้นเลยตอนนี้กี่นาทีเนี่ยสามนาทีจะสี่นาทีแล้วเอาไหคูณเจ็ดคูณสิบเอ๊ะ เก้าสิบไหลแล้ว ร้อยสิบสี่ดอกนี้ เอสวยอ้าวเครื่องน้ำร้อนสี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้วิ่งมา bet ห้าสิบแล้วอืมดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบห้า ยังไงต่อเจอืมเริ่มแรงแล้วเพอร์ซิวุสเริ่มแรงแล้ว แต่ที่ต้องการตอนนี้คือ free game นะครับเพื่อนๆ ต้องการอย่างมากเลย อยากรู้มันจะโหดขนาดไหน เอาคูณเลยคูณห้าไหวอีกหนึ่งอืมเจ็ดสิบห้า เมื่อกี้หล่นหรือไปเหลือเท่าไหร่พันสามไหมเอ้าลุ้นแล้ว bet ห้าสิบด้วยเมดูซ่าสามตัวมาไหมมา ลุ้นอีกสองช่อง ได้เพิ่มไหม อีกตัวได้ป่ะช่องสุดท้าย เข้าฟรี bet ห้าสิบโอ้โหดูไปแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะเมดูซ่าสิบหมุนเออถ้าแปดหมุนนี่กูจะด่าให้นะ free game แม่งตั้งสี่ตัวมา ลุ้นนะครับเพื่อนๆกับ bet ห้าสิบ เจคูณสี่คูณค้างไหมวะเอาค้างด้วยเอ อ๋อแสดงว่ามันต้องให้ตัวคูณออกนะครับถึงเราจะได้คูณเพิ่มอ่า นี่ ได้เพิ่มไหมคูณสามแล้วเออจริงๆด้วยคูณเจ็ดเห็นไหมจริงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เงินอืมสองร้อยสิบ เหลือเจ็ดหมุน ตอนนี้จ่ายมาสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะพวกมึง คิว ห้าสิบสองเบาไป นี่มาโอ้โหสี่ร้อยยี่ ตอนนี้เก้าร้อยแล้วเหลือห้าหมุนคูณสิบสี่โอ้ยโหด ใช้ได้เลยนะครับตัวคูณข้างในเกม อ้าว สองหมุน เฮ้ย โอ้ยเงียบแล้ว หมุนสุดท้ายโอ้โห จ่ายแค่นี้จริงๆเหรอเก้าร้อยพวกมึงโอ้โห จ่ายยังกับ bet ห้า bet สิบ bet ห้าสิบนะเฮ้ย โอ้โหแต่ก็ยังดีนะครับบวกมาประมาณสี่ร้อยนะอ่า อืมคูณสิบเอ็ดแล้วรอบนอก ตัวคูณรวมกันนะครับเพื่อนๆเออ signature เกมนี้เลย คิว ต้องให้ไหลโอ้โห ขาดเคช่องแรกเจก็ขาดช่องสามเมื่อกี้ อืม ยังไงต่อ อืมเจกับไหแปดสิบ bet ห้าสิบเริ่มมาดีนะเออโอ้โหเมดูซ่าสามตัวตัวที่สี่ไม่มา free game เมื่อกี้ห้าหมุนหลังไอ้ห่าแม่งไม่จ่ายเลย เอาเอาขึ้น bet ร้อยแล้วโอ้โหเงียบจัดเลย เอาไหนี่ร้อยห้าสิบ ไหมาอีกคูณเก้ายังไงเอะ สี่ห้า สามร้อยสิบห้าอืมขึ้นกระดานห้าสิบ เอ๊ะนี่สองร้อยสิบ สองร้อยหกอืมกำไรร้อยหก คิวคูณเก้านี่ว่ะ เออวายมานี่ดาบไม่ใช่ดาบดิมีดเออพูดผิด จะรอดไหมเบ็ดร้อย ถ้าตัวพวกนี้ออกนะพวกมึงคือขาดทุนเลยตัวอักษร นี่กูปรับขึ้นเผื่อเข้าฟรีเกมไงเออ เอา อืมร้อย ร้อยสี่ ม้าคูณสาม ไหสวยร้อยยี่ โอ้เมื่อกี้อยู่สองพันสี่ตอนนี้เหลือพันสี่แล้ว ธรรมดานะครับปรับเบ็ดสูงเออไม่ออกก็ไม่ก็ขาดทุน จะรอดไหมในกูเหลือพันโอ้โหไหแปดร้อยสิบคูณเก้าต่อไหมโอ้โหถ้าคอมโบต่อ โอ้โหหน้ามันนะ คิว โอ้เรียบร้อยสิบบาท เฮ้ย เคอ้าวอือหือ โอ้ย bet ร้อยเริ่มไม่ work แล้วพวกมึง เออปรับลงห้าสิบหน่อย เพราะว่า bet ห้าสิบเหมือนจะดีนะตอนที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ ไปลองดูสามสิบนะครับ auto สามสิบ เริ่มเมื่อยแล้วเบ็ดนานๆเออกี่นาทีนะเก้านาทีแล้วโอ้โห ยังขาดทุนอยู่เลย free game แม่งก็จ่ายเสือกเบามากๆ คูณสามหกสิบ โลคูณสี่โลแล้ว โอ้โหโอ้โหไม่จ่ายเลยไอ้สัตว์ อืม มาได้ไหมช่องแรกอือไม่โผล่มานี่น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้เหลือเจ็ดร้อยครึ่งกระดานคูณสิบ อืมเงินสามร้อยยังไงคิวคูณสิบครั้งตอนนี้ยังไงเจโอ้โหพันแปดรอบนอก ไหวอีกหนึ่งหมวกยังไง มีดสามร้อยสิบห้าคอมโบชุดนี้โอ้โหยังแจมเลย โอ้โหเพิ่งมาออกนะครับรางวัล ในเกมแม่งไม่ออกเลย โอ้โหซูเปอร์ออกจ่ายแพงกว่า free game อีกสองวันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โหค่อยยังชั่วเลย เมื่อกี้เราเหลือเจ็ดร้อยเอ้าไหวอีกหนึ่ง เอ้ามาอีกยังไงเจ็ดร้อยยี่อือหือ หาย โอ้โหดอกนี้เก้าร้อยสามสิบ โอ้มีกี่สองดอกจ่ายต่อเนื่องเลย วายหนึ่ง ไม่เกินสี่พันนะเออ รู้สึกว่าเบ็ดห้าสิบเริ่มจ่ายแล้วตอนนี้ แต่ไม่ให้เกินสี่พันนะครับ เบ็ดร้อยเยี่ยมาก นี่เก้าสิบ หายหายออกดีมากกว่านี้ ร้อยหกสิบห้าขอฟรีเกมสักรอบได้ไหมเมดูซ่า รอบแรกไม่สะใจเลย โอ้ยเริ่มเงียบแล้ว ไม่เกินสี่พันนะพวกมึงเอาเจมาอยู่สามหก คิวสี่ห้า เบสามสิบ เอ้ายังมาอยู่ อืมเอ๋เก้าบาทเรียบร้อยขาดทุน จ่ายไม่ไปสิบเรียบร้อยไอสัตว์พอเพื่อนๆ โอ้โหจะสิบสองนาทีแล้ว แข็งเหี้ยๆเลยเกมใหม่นะครับเพื่อนๆโอ้โหเสียดาย free game นะ free game เข้ายากมากเกมนี้ ก็เข้าฟรี bet ห้าสิบจ่ายเบามากจ่ายยังกับ bet ห้า bet สิบนะ แต่โชคดีนะครับ ยังมี combo ออกมาสองชุดนะ ชุดแรก สองพันห้าร้อย ชุดสอง เก้าร้อย กว่า ก็บวกประมาณ สองพัน นะครับเพื่อนๆเป็นเกมใหม่ เออมาเล่นทำความรู้จักกันหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจัดเต็มในรอบหน้า รอบนี้พอแล้วนะครับ สิบสองนะ สิบสอง นาทีกว่าแล้วโอ้ยเหนื่อยสัสๆเลยอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ